วันนี้เราก็มาเรียน รู้วิชา ทักษะการเรียนรู้ รหัสวิชาทรสองหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ระดับม.ต้นนะครับ เรื่องทักษะพื้นฐาน ทางการศึกษาหาความรู้ ทักษะการแก้ปัญหาและเทคนิคการเรียนรู้ด้วยตนเอง โดยผมนายวิรยุทธ์ทัพสมบัติครูกศนตำบล จุดประสงค์การเรียนการสอน เพื่อให้นักศึกษาอ่านข้อความข้อมูลสถานการณ์ต่างๆ แล้วสรุปใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ การฟังเป็นการรับรู้ ความหมายจากเสียงที่ได้ยิน เป็นการรับสารทางหู การได้ยินเป็นการเริ่มต้นของการฟัง และเป็นเพียงการกระทบกันของเสียงกับประสาทตามปกติ จึงเป็นการ ใช้ความสามารถทางร่างกายโดยตรง ส่วนการฟังเป็นกระบวนการการทำงานของสมองอีกหลายขั้น ตอนต่อเนื่องจากการได้ยิน เป็นความสามารถที่จะได้รับรู้สิ่งที่ได้ยิน ตีความ และจับความสิ่งที่รับรู้นั้นเข้าใจและจดจำไว้ ซึ่งเป็นความสามารถทางสติปัญญา การพูดเป็นพฤติกรรมการสื่อสารที่ใช้การแพร่หลายทั่วไป ผู้พูดสามารถใช้ทั้ง วจนภาษาและอจนภาษาในการ สั่งสารตอบ ไปยังผู้ฟัง ได้ชัดเจนและรวดเร็ว การพูดหมายถึงการสื่อ ความหมายของมนุษย์โดยการใช้เสียง และกิริยาท่าทางเป็นเครื่องถ่ายทอดความรู้ ความคิด และความรู้สึกจากผู้พูดไปสู่ผู้ฟัง การอ่านเป็นพฤติกรรมการรับสาร ที่สำคัญไปยิ่ง หย่อนไปกว่าการฟัง ปัจจุบันมีผู้รู้ นักวิชาการและนักเขียนนำเสนอความรู้ ข้อมูลข่าวสารและงานสร้างสรรค์ตีพิมพ์ ในหนังสือและสิ่งพิมพ์อื่นๆ มาก นอกจากนี้แล้วข่าวสารสำคัญสำคัญหลังจากนำเสนอด้วยการพูดหรือการอ่านให้ฟังผ่านสื่อต่างๆ ส่วนใหญ่จะตีพิมพ์ รักษาไว้เป็นหลักฐานแก่ผู้อ่าน ในชั้นหลัง ความสามารถในการอ่านจึงสำคัญและจำเป็นยิ่งต่อ การเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพในสังคมปัจจุบัน การเขียนเป็นการถ่ายทอดความรู้ นึกคิดและความต้องการของบุคคลออก มาเป็นสัญลักษณ์คือตัวอักษร เพื่อสื่อความหมายให้ผู้อื่นเข้าใจจาก ความข้างต้นทำให้มองเห็นความหมายของการเขียนว่ามีความจำเป็นอย่างยิ่งต่อการสื่อสารในชีวิตประจำวัน เช่น นักเรียน ใช้การเขียนบันทึกความรู้ ทำแบบฝึกหัดและตอบ ข้อตอบข้อสอบบุคคลทั่วไป ใช้การเขียนจดหมายทำสัญลักษณ์ พินัยกรรมและค้ำประกันเป็นต้น พ่อค้าในการเขียน เพื่อโฆษณาสินค้าทำให้ทำบัญชีใบสั่งของ ทำใบเสร็จเงิน แพทย์ใช้บันทึกประวัติคนไข้ เขียนใบสั่งยา และอื่นๆเป็นต้น หลักการมองโลกในแง่ดี คำว่ามองโลกในแง่ดี โดยในแง่ของภาษาสามารถออกเป็นสามคำ แตกต่างจากกัน คำที่หนึ่งคือการมอง คำที่สองคือโลก คำที่สามคือในแง่ดี เป้าหมายของการมองคือเพื่อให้ เห็น การจะเห็นสิ่งที่เรา มีวิธีเห็นสองวิธีหนึ่งใช้ตามองเรียกว่ามองเห็น สองคิดเป็น เรากับคุณแม่อยู่ห่างกัน แต่พอสมควรหลับตาเรายังนึกถึงคุณแม่ได้ คำว่าดี เป็นคำที่มีความหมาย กว้างมากในทางปรัชญาถือว่าดีหมายถึงสิ่งที่จะนำไปสู่ตัวเองเช่นยาดีหมายถึงยาที่นำไปสู่ คือยารักษาโรคนั่นเอง ถ้ารวมสามตัวคือเราเห็นหรือเราคิดเกี่ยวกับคน แล้วทำให้เรามีความสุข เรามองเราคิดกับคนทำให้เราประสบผลสำเร็จ นี่คือความหมาย วิธีคิดอย่างไรนำมาซึ่งความสุข กว่าจะกว่าที่คนเราจะ บรรลุเข้าใจได้ ก็อาจใช้เวลาเป็นสิบสิบปีเลยทีเดียว คริสโตเฟอร์ รีฟ อดีตดาราในบทบาทของซูเปอร์แมนได้ประสบอุบัติเหตุตกจากหลังม้า เขาเคยให้สัมภาษณ์ในรายการหนึ่งว่าเขาต้องปรับตัวอย่างมากในช่วงแรกๆ แล้วในที่สุดเขาก็สามารถมีความสุขแม้ว่าจะไม่สามารถขยับ แขนขยับขาได้ดังใจนึกก็ตาม จากตัวอย่างดังกล่าวสามารถสรุปได้ว่า หนึ่ง ผู้ประสบความสำเร็จมักผ่านวิกฤตการณ์ และได้บทเรียนมาแล้วทั้งสิ้น สอง ผู้ ที่จะมีความสุขในการทำงานและใช้ชีวิตได้ย่อมต้องใช้วิธีคิดที่เป็นด้านบวกซึ่งได้รับการพิสูจน์มาแล้ว ครับสำหรับวันนี้ก็จบลงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ